เฮ้ย อีหมูนรกบอกแล้วว่ามึงเป็นหมูนรก สวัสดีครับผมวินคินไลท์นะครับผมอยู่เกมที่มีชื่อว่า Food for Pig อาหารสำหรับหมู แต่ก่อนที่ผมจะมากดเข้าเกมนี้นะครับ มันเขียนเกมว่า <laughs> มันเขียนว่า Food เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ Food Feed the Pig ครับ ก็คือให้อาหารหมู อ่าเกมนี้พูดถึงอาหารหมู พูดถึงให้อาหารหมู ใช่เลยครับ เกี่ยวกับหมู เกี่ยวกับอาหารของมันแน่ อาหารมันต้องมีอะไรสักอย่าง Feed the Pig ให้อาหารหมู แล้วนี่ก็ มันคืออะไร มันคือดวงอาทิตย์ที่ถูกย่อส่วนใช่ไหม บ้าบอ นี่ครับอาหารของพวกมัน เก็บมา นี่มันคือถังนะครับ ถังอาหาร เก็บมา เฮ้ย เอ่อ เกมนี้นะครับ ผมรู้สึก คล้ายๆกับเกมที่ผมเคยเล่นมาก่อน เกมนั้นมีชื่อว่ายกของสุดหยอง สามารถไปดูได้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดู ขายของ ขายคลิปตัวเองนิดนึง เอาละไอ้พวกหมูเวนกูมาให้หายพวกมึงแล้ว อ่า นี่อะไรวะเนี่ย กระท่อมเหรอ อะไรอาคาร อืม นี่คือรูเข้าครับ โคตรทุเรศเลย แคบมาก โอ้ โอ้ โอ้โห ตา ตามึงจะถลนลงมาแล้วนะไอ้ห่าโอ้โห ไอ้เหี้ยเสียงมันโคตรน่ารำคาญเดี๋ยวผมลดเสียงให้หน่อยนะครับ ไอ้อันนี่มึงเป็นหมูหรือว่ามึงเป็นหนูกันวะ มึงได้ ดี เอ็น เอ มาจากหนูแล้วไงไอ้สัตว์ โอ้โหวิ่งอย่างเร็วเลย ไอ้หมูเวน มึงเป็นหมูตัวหาแล้ววะเนี่ย นี่ตะกี้ตะกี้อะไร ไม่รู้ละ ต่อไปนะครับมันให้เรากลับไปที่บ้าน แต่มันยังมีเอ่ออีกสองกระป๋องนะครับ ที่เรายังไม่ได้เอาไปให้หมู พวกนั้น ต้องเอาไปให้ปะเฮ้ย ไม่ต้องเอาไปให้แล้วครับทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย F to sleep นี่บ้านเราจนขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย บ้านแม่งโคตรจนเลยอะห่างไกลความเจริญมากบ้านเรา บ้านคือแบบเละตุ้มเป๊ะ นอนกันดีกว่า เอ้ย อะไรอะ
They will watch you feed the pigs today to make sure That they are becoming strong. A good farmer will always feed
เก็บถังมาแล้วครับ
his pigs.
มันพูดถึงการให้อาหารหมูครับ แบบเราต้องไปให้อาหารหมูอีกนะ เออ แล้วมีตัวหาอะไรวะเนี่ย พวกมึงคือหมูเหรอ ทำตัวดีๆล่ะ ไม่งั้นกูจะไม่ให้อาหารพวกมึงแน่ กูคือเจ้าของพวกมึง ไม่งั้น มึงอะจะโดนเชือด เอาไปขาย เป็นคนแรกเลยแหละ ไอ้พวกที่มาทำร้ายกูนะมึงโดนแน่ มึงจะโดนเชือด อี เชื่อฟังกันหน่อย มันใช่หมูเหรอวะทำไมผมรู้สึกว่าตัวมันดูเหลี่ยมๆวะ ใช่ไหมตัวมันดูเหลี่ยมๆอ่ะ ผมผมมีลางสังหรณ์ว่ามันจะเป็นผีของเกมเกมที่แล้วแน่เลย เอ่อ ไอ้พวกหมูโง่เดี๋ยวกูให้อาหารพวกมึง พอใจหรือยัง โอ้ ดูเหมือนว่าพวกหมูมันน่าจะยังไม่พอใจ หรือเปล่า ไม่มั่นใจเหมือนกัน ไอ้พวกนี้แม่งก็จดจ้องกูเหลือเกิน มีลางสังหรณ์ว่ามันจะพุ่งมาหาผมได้ตลอดเวลา มันไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะครับแต่มันทำให้ขนลุกอยู่ หน่อยๆหน่อยๆให้อาหารหมูต่อ ไปนอนต่อครับอ๋อมึงยังจะนอนต่ออีกอะมึงเจอผีมาลุกลานบ้านมึงนี่ไม่ได้นอนต่อเหรอไม่รู้ครับ เราเนี่ยโหดสัตว์นอนต่อได้แม้ถึงจะมีผีก็ตาม
Our failures haunt us forever. Do not fail me. Feed them, for a good farmer always feeds his pigs.
ภารกิจนะครับก็คือให้อาหารพวกเขาพวกพวกเขานี่มันหมายถึงอะไร ไอเสียงที่มันพูดมันพากอะครับคือผมฟังไม่รู้เรื่องว่ะ มึงเอาอีกแล้ววะมึงเล่นเหมือน มุกเกมผี ที่กูเคยอัดเลยนะ ที่มันจะมีศพเยอะๆและมันจะมีอะไรบางอย่าง กองศพพเนินทุ่ง ศพมันดูตัวใหญ่มากเลยอะมันดูตัวเราเล็กมากเลยครับ อะไรพวกหมู หมูลูกพ่อ เดี๋ยวพ่อจะเออ <coughs> จะให้อาหารพวกเจ้า นะ ไอ้เหี้ยมันจะแดกเราไหมเนี่ย เออ กินไป กินไป กลับบ้านไปนอนดีกว่า ฮะ ซ้ายบนนะครับ Return to Hell กลับไปสู่ขุมนรก โอ้ อ่าเออขนลุก ขนลุก ขนลุกขนพองเลย เราไปนอนกันดีกว่าครับ นั่นไง ไม่เอ้ย กูเนี่ย กูนอนปุ๊บ กูได้ลงนรกชัวร์ ลงนรกแน่ ลงนรกแน่ กู
A good farmer will ensure his pigs are fed, even when all the feed
ให้อาหารพวกเขา
has been eaten. I am a good
เดี๋ยว แล้วมึงไม่มีอาหารแล้วมึงจะให้อาหารยังไง
farmer. Go to the pen.
อย่าบอกนะ ตัวของฉัน ฉันต้องส่งมอบ ฉันต้อง ฉันต้องสมยอมพวกมันเหรอ สมยอมดูทุเรศว่ะ ฉันต้องเอาตัวฉันไปให้อาหารพวกมันเหรอ แล้วทำไมมันคืนนี้มันแดงเดือดจังเลย มันคืนที่เออแฟนมีประจำเดือนอะไรอย่างงี้ แดงเดือดอย่างนั้นเลยครับ คนแดงเดือดเลย อุ้ย ดูตามันดิ มึงเป็นตากุ้งยิงหรือเปล่า มึงเป็นหาอะไรเนี่ย เป็นโรคตาแดงหรือเปล่า นี่ไง อีหมูนรก โอ้ my god มันพร้อมจะแดกเราทุกเมื่อครับถ้าเราเข้าไป <gasps> Let's go เอาล่ะพวกหมูฉัน เอ่อ ฉัน เดี๋ยวฉันไปขี้ตรงกลางแล้วให้แกกินนะ แกจะยอมกินหรือเปล่า ไม่ต้องกินตัวกู ไอ้เชี่ยมันกินเราแน่เลยว่ะ ผมว่าใช่
Pigs. Feed.
เฮ้ย มันออกให้เราเลยครับ มันเหมือนว่ามันจะมาลากตัวเราไปวุบแล้วก็วุบ แล้วก็เอาไปแดกตรงกลางเลย อีหมูนรก กูบอกแล้วว่ามึงเป็นหมูนรก นรกส่งพวกมึงมาเกิด เกมนี้นะครับก็ถือว่ากลางๆแล้วกันไม่ได้ดีไม่ได้แย่นะครับ มันพอทำให้คนลุกไม่ค่อยตกใจสักเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเปลี่ยนแปลงได้ ขอให้เปลี่ยนแปลงเสียงพากย์หน่อยนะครับ หรือว่าไม่ต้องเปลี่ยนแปลงเสียงพากย์ก็ได้ มีซับให้หน่อยอ่ะ คือมันจะพออ่านออกได้ครับ แต่เสียงเนี่ยผม ผมไม่เก่งจริงว่ะ ถ้ามีซับเนี่ยพออ่านออกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะจบแล้วนะครับ ผมฝากกด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ WinKinRice กดไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ต่อไป ถ้าอยากให้เพื่อนดูด้วยกดแชร์ครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม